ยายว่า เปิดเพลงจังได้บ่ม่วนเลยยายว่าเนาะ มันต้องมีเพลงปะยาย มันต้องมีเพลงปะยาย ตะกี้นี่นะครับแบบ สัญญาณภาพ นี่มัน แล้วก็แปลกๆนะผมว่า นี่ก็แห่มานะครับแห่มา มีสองนาคนะวันนี้ อะไรครับเนี่ย สัญญาณเน็ตนี่ไม่ค่อยจะ เสถียรเท่าไหร่นะครับผมจะ อันนี้ใช้ Wi-Fi ครับ มีเสียงสุนัขด้วย เป็นการปล่อย Wi-Fi จากอีกเครื่องหนึ่งอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ก็พยายามจะดูไปแล้วนี่ไว้นะ นี่คือบรรยากาศงาน อาจจะมีสะดุดบ้างนะครับ นาคอยู่บนหลังช้าง อุ้ยหวานแล้วหวานแล้ว เด็กๆก็ไป
ควานเสือทำไมเครื่องมันร้อนเร็วจังครับนายชักคลิปเลยครับผม
ไว้ สัญญาณเน็ตไม่มี
ฮะ
สัญญาณเน็ตไม่ค่อยมี
ต้องถามควานเสือเพราะว่าควานเสือผู้อย่างรู้ว่าใช้มาก่อนผมไง
มันสัญญาณเน็ตไม่ค่อยมีเลยอะบวกกับแสงแดดไงแสงแดดโดนโทรศัพท์
ก็ได้ อ๋อ ร้อนเลย
แสงแดดโดนโทรศัพท์เลยสะท้อน
ไม่ ว่าได้12 นาทีร้อนเลยครับ เครื่องเก่าหรือเปล่า เกี่ยวไหม
เกี่ยวกับ สัญญาณนะครับ
อ๋อครับผม แต่ของควานเสือทำไมไม่เห็นเป็นไรเลยดีจังเลย
ผมปล่อยเครื่องนี้มาเครื่องนี้
แล้วได้12 นาทีเอาได้เน็ตได้ยังไงล่ะ
ดูนะพยายาม
สงสัยต้องไปแช่น้ำแข็งแล้วนะเนี่ย ไม่ควานเสือ
ใช่ครับแช่น้ำแข็งได้
โอ้ย
นี่ครับหน้าก็ไปฝั่งนู้นนะ โอ้ผมว่าผมชัดผมดูนี่ไงผมเปิดดูอยู่เหมือนกันนะเห็นอย่างนี้นี่ ผมก็ดูไปด้วยนะครับ โมทนาบุญกับ FC ที่ส่งเหรียญโปรยทานมาด้วยนะครับ คุณยาย ไม่กล้าเดินผ่านช้างนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเด็กเฮ้ยจ้องจ้องแล้วเฮ้ยเฮ้ยจ้องแล้วจ้องแล้วจ้องแล้ว เด็กๆก็ตามภาษาเด็กนะครับ จ้องกันครับจ้องกัน โทรศัพท์ที่ใช้ในการไลฟ์สดอาจจะร้อนร้อนเพราะอะไรครับหนึ่ง เราเปิดสัญญาณ Wi-Fi 2เราอยู่กลางแดดนะครับทำให้ เครื่องร้อนทีนี้พอเครื่องร้อนน่ะ พอเครื่องร้อนน่ะมันจะทำให้สัญญาณน่ะ ไม่ค่อยชัดนะครับผม เอาละครับเอาละครับของเราก็ไปเหมือนกันนะสัญญาณ ตายแล้ว กระตุกกระตุกนะครับ เริ่มกระตุกแล้วครับโอ้ เสียแป้นนะครับเสียแป้นอุ้ยอุ้ย อยู่บ้านนี่บ่ค่อยมี Wi-Fi บ่ค่อยมีสัญญาณบ่ ฮะน่ะ อยู่หมู่บ้านนี่บ่ค่อยมีสัญญาณเลยบ่
แม่นะว่าเมื่อวานน้องมานี่มีสองขีดหนึ่ง
นี่น่ะ
แต่ว่าอยู่ฝุ่นนี่เลย
เออใครมาชนเนี่ย โอ้ Wi-Fi <laughs> เอ้า สะดุดมากเลยครับ โอเคโอเคพอดูได้พอดูได้ อ้าว เด็กๆฮะ
ดนตรีโบราณดนตรีโบราณครับ
โอ้ เออ เขาไม่ให้เอารถแห่นะครับเอาคนแห่ก็ได้ครับผม ตอนนี้ก็แห่ กันไปเรื่อยๆนะครับ ดู หมวกผมแอบแบลมากเลยครับ แอบแบลกับเพื่อนเลย ตอนนี้กำลังดูอยู่ว่าชัดหรือไม่ชัด ถ้าไม่ชัดยังไง FC ก็บอกนะผม จะดู ไลฟ์สดตรงนี้เอานะครับ เฮ้ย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  เป็นดนตรีกันเองนะลำโพง ประมาณเครื่องละ400-500เปิดกันเต้นเองกันเองเลยครับ
อันเลื่อนมาจังไหนเออ
มีช้างมาหมด1 2 3 4
ยิ้มไปเปิดอยู่ก็ขี้เดียดแน่วะ
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็นประเพณีจะมีเหรียญโปรยทาน ครับเด็กๆก็จะเก็บกัน ตอนเด็กๆก็ชอบมากครับ ตอนเด็กผมชอบมากครับ ดอลลาร์สูงมากครับดอลลาร์ จะให้ดูครับดอลลาร์สูงมากเลยครับ ดูอ่ะ ดอลลาร์ กับฟุกนี่น่าจะ พอๆกันเลยนะ ดอลลาร์กับฟุกนี่ น่าจะพอๆกันเลย แต่นี่จะดูอ้วนกว่าฟุกนะครับ แต่ว่าขายาวมากด้วย จวดขึ้นไปเลยด้วยโอ้ สูงกว่าพายหนุ่มเสกกับพายแซมสันนี่ครับ จะเดินผ่านบ้านพายโอเร่ครับพายโอเร่ อย่าว่าแต่เด็กน้อย ผู้เฒ่าก็เก็บพนะ ดู สูงแบบสูงมากเลยโอ้ เคยเทียบกับฟุกปะ บ่เคย โอ้ไผสูงกันมา ดูขาอู้ หยอดเลย ถ้าว่า เชือกนี้นะครับ ผสมพันธุ์กับตัวเมียที่อยู่ข้างหลังนี่นะ ลูกที่ออกมาจะสูงขึ้นไปอีกครับ เพราะว่า ตัวเมียเชือกนี้ก็สูงเท่าช้างงาแล้ว ดูครับดูความสูงอ่ะให้ดู ดูอ่ะ เป็นคนก็200นู่นแหละ โมทนาบุญโมทนาบุญ ฮะ ขี่วะ บ่ เอาเลยเอาเลย สูง เดินลอดได้เลยนี่ เหมือนพี่ฟุกเลยครับ ดูครับดูครับ โอ้โห สูงมากเดี๋ยวบัวบานจะสูงขนาดนี้ไหมครับ ถ้าบัวบาน สูง ไม่สูงเท่านี้หรอก แต่ว่าจะสูงอยู่แต่ก็ไม่เท่านี้หรอก
ตดตดเลยตดขี้เลย
เออ เออ เฮ้ย จะเดินผ่าน บ้านไพโอเร่ นี่คนคุมช้างนะคนคุมช้างโอ้โห เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเด็กๆเริ่มสุมหัวกันแล้ว เฮ้ยโหเต็มกระเป๋าเลยเต็มกระเป๋าเลยเอาถุงมาห่อแล้ว เอาถุงมาห่อนะครับบางคนเอาถุงมาห่อแล้ว ปาติโถ โอ้ ลายพายหนุ่มเสกสวยมาก เนี่ย แบตเบิร์ดแล้ว เดี๋ยวไปดูหน้าขบวนนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ อ้อม บรรยากาศหลังจากการเก็บเกี่ยวพืชผลนะ เดือนมกราคมประมาณนี้ ข้างหน้านี้จะเป็น ดนตรีไทยโบราณ เฮ้ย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  อากาศ ร้อนแต่ว่าปกตินะไม่ได้ร้อนมากนะ ที่เดินผ่านเนี่ยมีแต่คนรู้จักนะครับ แต่ว่าเขาคงไม่รู้จักผมหรอกผมโตหมดแล้ว ตอนเป็นเด็กนะครับอยู่ไป เกือบทั้งหมู่บ้านนะไปหา อยู่ที่พัทยาแถวพัทยาด้วยกันโอ้ยเด็กก็จุ่มเข้าไปครับโอ้โหกระโดด และแล้วไหม เออ เนี่ยครับเอาเลยเอาเลยเอาเลยครับ ดูแบนหมูแบน <laughs> ระวังเด้อระวังเด้อ เฮ้ยแบนเดี๋ยวดูหน้าตาใครเขียนให้อ่ะ โอ้ ฮะ ไปคุบโดนอะไรอ่ะโดนอื้อเหรอ ฮะ โดนอะไรแพนโดนอะไรโดนขี้ตม เออขี้ตมแบบนี้เนาะแพนกระโดดคุบเอาเงินเจอขี้ตม ได้กี่บาทแล้วดิ
เจอน้องไทยเหยียบ
อ๋อเจอน้องชายเหยียบมืออีก อ๋อ เจอน้องชายเหยียบมือนะครับ นี่คือภาพข้างหลังนะครับ
นี่คือเงินที่เก็บได้
นี่ฮะ ไหนเงินที่เก็บได้ป้าถูกเยอะอย่างเลย
ไม่ได้เยอะหรอกโทรศัพท์มันพูนขึ้นมา
อ๋อ นี่คือบรรยากาศจะเดินผ่าน หน้าบ้านของพาย โอเล่นะครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อันนี้ก็ ลูกควานช้างนะครับนี่ อันนี้ก็ลูกควานช้างเฮ้ยไหนไอซีไปไหนไหนไอซีดิ โอ้อันนี้ลูกควานช้างนะครับนี่ พ่อเลี้ยงช้างอยู่ที่ พัทยาสวนนงนุชนะครับ ชื่ออะไรนะ ตอนนี้มีช้าง1 2 3มีอยู่4เชือกแล้วนะ จากช้างเชือกเดียวนะครับแม่ของทับทิม โอ้โห
ไปไกลไหมครับ 2 โลครับ2 โลกว่านะครับ
อีกไกลไหมอีกประมาณโลหนึ่งนะครับ อีกประมาณ1 กิโลก็จะถึงวัดครับ เฮ้ยเฮ้ยโยนแล้วโอ้ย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  โอ้ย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  โอ้ยคึกคักสนุกสนานครับ โอ้โห คุณนาคลุงพจน์นะครับก็ ปลา แซมสั้นกินต้นอะไรนะมะขามป้อมอยู่ครับใบมะขามป้อมช้างกินนะ นี่ก็หลานนะครับแพนน้องแพน ลูกพี่เล็กนะครับ แบน อันนั้นอยู่ข้างบนเลยครับ อ๋อ ตอนนี้ FC ส่ง ผมบอกว่าผมจะบวชนะครับ FC ก็ส่งเหรียญโปรยทานมาไว้ให้เรื่อยๆครับบางท่านนะฮะส่งมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะบางท่าน ส่งมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ บางท่านส่งมาตั้งแต่ปีที่แล้วว่าอยู่บนหัวที่นอนนะฮะแล้วอยู่บ้านคุณยายคุณตาอีกครับ โอ้โห ผมมีหมวกเซฟไว้อยู่ครับแล้วกัน ร้อนกันร่มด้วยครับ นี่ นี่ฮะ วันแห่ขี่บัวบานเลยครับน่าจะเท่ดี พูดเล่นนะครับ อาจจะเดินกับเขามาแหละ อาจจะแห่เขารอบโบสถ์แค่นั้นพอครับ แห่จากบ้านคุณตามาที่วัดนะครับ แล้วก็มาจำวัดที่วัดป่าอาเจียง ใกล้ถึงบ้านโอเล่นะครับผม จะมีน้ำให้ช้างด้วยครับ เขาจะ ไปจิกผ้าพันคอ โอ้ พ่นน้ำหน่อยร้อนร้อนโอ้ระวังงาเด้อเด็กระวังงาเด้อ ระวังงาเด้อโอ้เสียวงาเด้อวะ เสียวงาเด้เสียวงาเด้ โอเคนะเวลาถึง20 นาทีแล้วผมจะไลฟ์สดใหม่นะ เอาเป็นว่ารอติดตามชมในไลฟ์สดหน้านะครับสวัสดีครับ อุ้ยแบน แบนแบน โอ้เด็กๆโอ้ระวังขาช้างนะลูก เออเนาะ